นรกภูมิฮะนรกภูมิ ตามคุณอุบลลงไปเหมือนตอนนั้น นี่แหละฮะเราจะพาไปดูแดนนรกภูมิฮะ นี่มีกระทะทองแดง เหมือนตอน รู้สึกเหมือน คุณคุณอุบลคุณอุบลพาไปเที่ยวเมืองนรกในตอนพิศวาส
อืม
นี่ฮะต้นงิ้ว
เนี่ยเนี่ย ยมบาล
ต้นงิ้ว นี่ฮะ ก็เมืองภูมิ เยอะมากครับที่นี่วัดไผ่โรงบัวนะฮะทำไว้เยอะมาก ให้เป็นการเตือนสติมนุษย์ทุกคน นะครับ
ไม่พญายมไหว้พระอยู่ พระนั้น
บ่ายสองโมงสี่สิบ